หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของวังคำชะโนด ดินแดนที่เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ ชุดมีองค์พญานาคราชที่เลื้อยวนรอบตัวให้เห็นว่าพระองค์ทรงปกปักรักษาดูแลพวกเราทุกคน ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อ Style Insight นิยมนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย ชุดได้ออกแบบสร้างสรรค์ให้อยู่ในรูปแบบชุดไทยร่วมสมัย โทนสีขาวเงิน ประดับพลอยแวววาวสวยงาม ได้นำรูปทรงของปลาสร้อยขาวและดอกบัว มาคลี่คลายรูปทรงผสมผสานเส้นสายลายไทย แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในแหล่งเจ็ดลุ่มน้ำอำนาจเจริญ ออกแบบโดย Design by Art ชาคริต ตัดเย็บโดยร้านเดียวเครื่องทรงงาม by สำริดตั้นป่า กับชาวอุบลมาจนทุกวันนี้ การแต่งกายที่สื่อถึงวัฒนธรรมร่วมของอีสานและยวน ผสมผสานผ่านชุดต้มจั๊บอุบล มีกลิ่นอายความเป็นยวนและอีสาน สื่อให้เห็นว่าชาวอุบลมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่มีความผูกพันและมีวัฒนธรรมที่ผสมผสานมาอย่างยาวนาน จาสัตว์ยอมสละความรักเพื่อรักษาประเพณีของชาวเมืองลับแล ยังได้นำเอาเอกลักษณ์การแต่งกายของหญิงสาวชาวลับแล ที่นิยมนุ่งผ้าซิ่นลับแล ที่มีลวดลายที่วิจิตรสวยงาม และเมืองลับแลอุตรดิตถ์ยังขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนหลงหลินลับแล ที่เลื่องชื่อเรื่องรสชาติที่หวานมัน เนื้อละเอียด กลิ่นไม่แรง เมล็ดลีบ จนถูกขนานนามให้เป็นทุเรียนที่มีรสชาติอร่อยที่สุดอีกสายพันธุ์หนึ่งของประเทศไทย ออกแบบโดยนางสาวกมลวรรณ ตรบุตร ตัดเย็บโดยโวโรหณะ จนกลายเป็นที่จดจำ ทั้งยังช่วยสร้างศรัทธาและสืบสานให้พระพุทธศาสนาคงอยู่สืบไป ออกแบบและตัดเย็บโดย ร้านป้าอุชุดเช่า จังหวัดอุทัยธานี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีตำนานกล่าวว่า พระวอ พระตา เป็นผู้สร้างเมืองและปกป้องข้าศึกหลายชั่วปี และทุกวันนี้เมืองหนองบัวลุ่มภูได้เปลี่ยนชื่อนำหน้าจากเมืองเป็นอำเภอ และต่อมาได้เป็นจังหวัด อีกทั้งได้สร้างศาลหลักเมือง จึงกลายเป็นแรงบันดาลใจในการรังสรรค์ชุดมัตสยานครา ตัวชุดถูกออกแบบเป็นไทยร่วมสมัย ผสมเทคนิคการอัดพลีท ผ้า เพื่อให้ผ้าพลิ้วไหวดั่งสายน้ำ ประดับตกแต่งคริสตัล กระจกและไข่มุก เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและมั่นใจให้กับผู้สวมใส่อย่างสง่างาม ออกแบบโดย อาร์ต อัครรัตน์ เนรมิตศิลป์ แอ่วเมืองลำปาง รถม้าลำปางเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปาง ตามคำขวัญที่ว่า ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล อนุรักษ์ช่างให้ลือโลก ออกแบบและตัดเย็บโดย ร้านดีไซน์บายทีเจ กำแพงเพชร น้ำที่คลาคล่ำไปด้วยพ่อค้าแม่ขาย พายเรือนำสินค้ามาเร่ขายกันอย่างคึกคัก ถูกนำเสนอผ่านชุดประจำชาติสุดสร้างสรรค์ แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์และวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต ตัวชุดถูกออกแบบให้เป็นชุดไทยประยุกต์ นุ่งโจงห่มสไบ สวมใส่งอบไทยใบลาน ช่วยเพิ่มเสน่ห์กลิ่นอายของแม่ค้าชาวบ้าน ถูกตกแต่งด้วยอัญมณีสุดแวววาว เสมือนแสงทองที่ส่องกระทบผิวน้ำยามใกล้รุ่ง สะท้อนเรื่องราวในอดีตจนถึงปัจจุบัน ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยอันวิจิตรและงดงาม ออกแบบและตัดเย็บโดยร้านอาร์ต อัครรัตน์ เนรมิตศิลป์ หรือฤดูการทำนา จึงมีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถน ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ทำให้ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นที่รู้จักจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือบั้งไฟยโสธร ชุดนี้จึงเป็นที่มาของประเพณีอันเลื่องชื่อ โดยเน้นการนำเสนอรูปแบบแปลก มีปีกเหมือนนก คนไทยลื้อเชื่อกันว่าพญาลวงเป็นสัตว์มงคล ถ้าทำความดีก็จะได้เจอกับพญาลวง ซึ่งเป็นสัตว์ที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ ถ้าพญาลวงบินอยู่บนฟ้า ก็จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ทำให้แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ด้วยอานุภาพแห่งพญาลวง ตัวชุดและเครื่องประดับศีรษะถูกออกแบบผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมถิ่นภาคใต้ให้ดูร่วมสมัย ผ่านการนำเสนอรสชาติอันหวานนุ่ม และสีสันสะดุดตาของผลไม้ที่ขึ้นชื่อเลื่องลือทั่วนคร ออกแบบโดยนายอัคร ภูษณพงศ์ ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อ Star Insight